I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จีน่าจิ้มติอาโก้คือจุดอ่อนในแดนกลางของหงส์แดงชัดเจน จิเมนจีนานะครับอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษชื่อว่าติอาโก้ อัลคันตาราเป็นจุดอ่อนในแดนกลางของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในสไตล์การเล่นเพรสซิ่งแบบทีมหงส์แดง หลังความพ่ายแพ้ต่อเลสเตอร์ซิตี้1-3 จีนัทก็ได้ตั้งคำถามเรื่องแนวทางการเล่นของติอาโก้ที่มีผลต่อการเล่นของลิเวอร์พูลโดยรวม ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีตัวยืนที่แน่นอนตรงนั้นแล้วในตอนนี้นะครับจีนัทพูดถึงแดนกลางของหงส์แดงหลังเกมพ่ายเลสเตอร์ คุณก็รู้เมื่อคุณมีตัวเชื่อมถ้ามันอ่อนแอหรือขาดหายไปในช่วงใดช่วงหนึ่งมันก็สามารถพังได้ ผมคิดว่ามันชัดเจนในวันนี้พวกเขากำลังพยายามเล่นเกมเพรสซิ่งสูงแบบนี้สำหรับผมนะติอาโก้คือส่วนที่อ่อนแอในยามที่พวกเขาไม่มีบอลเลย เขาเคยทำได้ดีกับบาเยิร์นมิวนิกนะ ดังนั้นมันก็แค่ในระบบแบบนี้ในนาทีนี้มันก็แค่ความจริงที่ว่าการเพรสซิ่งของเขาที่บาเยิร์นมิวนิกมันแตกต่างกับลิเวอร์พูล มันดูชัดเจนสำหรับผมเลยนะกับสิ่งที่เขากำลังทำและสิ่งที่เขาไม่น่าจะทำได้ ผมรู้สึกว่าเขาหลุดไปจากเกมเหมือนเขาไม่มีทิศทางในการวิ่งเพรสซิ่งกับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่อยู่รอบตัวเขาผมรู้สึกว่าติอาโก้นั้นช้าเกินไปในการเพรสซิ่งเขาทำให้ตัวเองหลุดไปจากการเล่น และแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นเหมือนกับจิเมนจินัทหรือไม่ หงส์แดงยังไม่ละทิ้งความสนใจโคนาเต้แต่สื่อชี้ผีสิงห์บลูเต็งหนึ่งที่จะได้ อิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะกองหลังปรากหลังตัวแก่งของอาบาเลซิกยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่ โดยซันเวย์เวิลด์นะฮะรายงานมาว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 21 ปีชาวฝรั่งเศสรายนี้ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เนื้อหอมไม่เบาเลยทีเดียวหลังจากถูกหลายทีมดังรุมล้อมอยากได้ตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี โดยในรายของลิเวอร์พูลเองนะฮะในตลาดหน้าหนาวพวกเขาก็ได้นักเตะใหม่ในตำแหน่งกองหลังไปเสริมทัพแล้วถึง2คนนะฮะแต่สื่อยังคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่ละทิ้งความสนใจในตัวของโคนาเต้เพราะในรายของโอซันคาบักนั้นยังเป็นแค่การยืมตัวแม้มีออปชั่นในการซื้อขาดแต่ก็ไม่ได้ถูกบังคับให้ซื้อขาดแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามตัวเต็งจริงๆน่าจะมีโอกาสสูงในการคว้าตัวโคนาเต้ไปร่วมทีมจริงๆหากเจ้าตัวได้รับไฟเขียวให้ย้ายทีมซึ่งสื่อก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนอกจาก2ทีมนั้นมีความพร้อมมากกว่าในเรื่องของการเงินที่สามารถจ่ายค่าตัวตามที่อาบาเลซิกเรียกร้องค่าตัวได้นั่นเองนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บเจมส์มิลเนอร์ที่เจ็บแฮมสตริง เจอร์เก้นคล็อปนะครับยืนยันว่าเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลจอมเก๋านะฮะได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงที่ทำให้เขาต้องฝืนเล่นในเกมที่พ่ายแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้1-3 โดยนักเตะสารพัดประโยชน์ในวัย 35 ปีถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเยือนเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่เจมส์มิลเนอร์ เล่นได้แค่ 15 นาทีก็ขอเปลี่ยนตัวออกเลยนะฮะ ก็ทำให้ติอาโก้ อัลคันตาร่าลงสนามแทนเพราะมีอาการบาดเจ็บซึ่งล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปยืนยันกล่าวกับ BBC ว่าสาเหตุที่ทำให้มิลเนอร์เล่นต่อไม่ไหวนั้นเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง นั่นคือจากที่เขาเจมส์มิลเนอร์บอกด้วยตนเองเขารู้สึกเจ็บเล็กน้อยและเขาก็ไม่ต้องการเสี่ยงพวกเราเองก็ไม่ต้องการเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเราเลยถอดเขาออกมา พวกเราจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ใช่มันคืออาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง ทีนี้เจมส์คล็อปก็ยังไม่ได้บอกว่าเจมส์มิลเนอร์ต้องพักนานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆในเกมเจอกับอาบาลิซิกในวันอังคารนี้ไม่น่าจะฟิตทันพร้อมลงสนามนะครับ ก็ อายุเยอะแล้วนะฮะสำหรับเจมส์มิลเนอร์ฉะนั้นต้องหาตัวแทนด้วยนะครับเพราะว่าในตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งสารพัดประโยชน์ด้วยนะฮะสำหรับเจมส์มิลเนอร์แต่ตอนนี้หายากจริงๆนะฮะ ผู้รักษาประตูของอาบาลิซิกยันไม่ประมาทลิเวอร์พูลแม้ผลงานแย่แต่เขาก็คืออดีตแชมป์รายการนี้ ผู้รักษาประตูของอาบาลิซิกนะครับสโมสรชื่อดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่มีคิวลงดวลแข่งกับลิเวอร์พูลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันอังคารนี้ว่า พวกเขาจะไม่ประมาทลิเวอร์พูลในเวลานี้อย่างเด็ดขาดมันคงเป็นเรื่องที่บ้ามากๆถ้าหากคิดว่าลิเวอร์พูล จะทำผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นเราจะไม่ได้ตัดสินพวกเขาจากฟอร์มการเล่นที่ทำได้ในนัดล่าสุดอย่างแน่นอน โดยทางด้านอาบาเลซิกนะครับมีคิวดวลแข่งกับลิเวอร์พูลในเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่กรุงบูดาเปสต์ในค่ำคืนวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับโดยในเวลานี้หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจากแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 นัดติดต่อกันซึ่งใครๆก็มองว่าเกมนี้อาบาเลซิกอาจจะเป็นต่อเล็กน้อยในเกมนี้ด้วยซ้ำเพราะลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ย่ำแย่และสภาพจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ซึ่งทางด้านผู้รักษาประตูทีมชาติฮังการีของอาบาลิซิกก็ได้ออกมาปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามประมาทคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลในเกมนี้อย่างเด็ดขาดแม้ว่าพวกเขาจะมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยและยังไม่คิดว่าเราจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ง่ายๆในเกมนี้ถ้าหากใครมองว่าเกมนี้อาบาลิซิกจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้แบบง่ายๆแล้วก็พวกเขาก็จะต้องโง่เขลาอย่างแน่นอนนั่นเพราะพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเราก็ยังไม่ลืมความเก่งกาจของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมา โดยลิเวอร์พูลเนี่ยครับก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและอาบาเลซิกจะต้องอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเราถึงจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ พวกเราคงโง่จริงๆนั่นแหละถ้าหากคิดว่าเกมในนัดนี้มันจะง่ายเพราะลิเวอร์พูลกำลังมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่พวกเขาก็แพ้มาถึง3เกมก็จริงแต่ผมก็มองว่าพวกเขาโชคไม่ดี เราไม่สามารถตัดสินพวกเขาได้จริงๆกับผลงานในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้พวกเขาอาจจะสูญเสียความมั่นใจและเสียจังหวะไปเล็กน้อยแต่ผู้เล่นของพวกเขานั้นใครๆก็รู้ว่ามีคุณภาพระดับโลก พวกเขาคงไม่ฟอร์มตกพร้อมกันในช่วงข้ามคืนหรอกพวกเขายังคงเป็นหนึ่งทีมที่ดีที่สุดในยุโรปด้วยการโจมตีที่ยอดเยี่ยมและยังมีการครอบครองบอลที่ดีเยี่ยมและการโต้กลับที่ยอดเยี่ยมเกมที่จะพบกันในนัดนี้จะเป็นบททดสอบของพวกเราอีกนัดนะครับว่าเรามีดีพอในเกมยุโรปหรือไม่และเราจะไม่ประมาทลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ก่อนในวันอังคารนะฮะตี 3เจอกับอาบาลิซิกซึ่งเตะสนามเป็นกลางที่ฮังการีนะฮะก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับ เวนเกอร์ชี้หงแดงเสี่ยงพลาดท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ อาร์เซน เวนเกอร์อดีตกุนซือของอาร์เซนอลชี้ว่าจากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลนั้นทำให้ทีมเสี่ยงกับการพลาดท็อปโฟร์ของฤดูกาลนี้ได้ หงแดงแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ 1-3 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคู่แข่งโดยตรงที่แย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะได้ประตูออกนำไปก่อนในช่วงกลางครึ่งหลังแล้วนะครับแต่กลับมาเสีย3ประตูในช่วง12นาทีสุดท้ายแถมเป็นการเสีย3ลูกในช่วงเวลาแค่7นาทีด้วย แม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันทีมยังคงอยู่อันดับที่4แต่ก็มีแต้มนำเชลซีและเวสต์แฮมที่ไล่ตามมาติดๆแค่แต้มเดียวเท่านั้นรวมถึงเอเวอร์ตัน2แต้มแอสตันวิลล่าและสเปอร์3แต้มเท่ากันทำให้ทางอาร์เซน เวนเกอร์มองว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจจนทำให้ทีมหลุดพื้นที่ท็อปโฟร์ได้ เป็นไปได้นะครับเพราะมันดูเหมือนว่ามีบางอย่างที่อยู่ลึกภายในทีมนั้นหายไปเวนเกอร์กล่าวผ่านเมโทรเมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่และขึ้นนำ 1-0 การเล่นเป็นทีมเยือนช่วงเวลาที่เหลืออยู่15นาที คุณก็ต้องพังลงอย่างที่พวกเขาทำมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจอย่างมาก และแน่นอนว่ากับสิ่งที่คุณได้เห็นผู้รักษาประตูมันเคสที่สูงมากเสมอ พวกเขากำลังเจอกับมันและทันใดนั้นคุณก็รู้สึกถึงมันอีกครั้งมันยากเหลือเกินที่จะเดินหน้ารักษาชัยชนะเอาไว้ได้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่15 กุมภาพันธ์นะครับ
My head Is heavy, let me lay it down. Into